หมุนเข่า10 ทีปฏิบัติ 1 2 3 4 5 6 7 8 9
Kateandangie TV
สวัสดีค่ะพบกับเคทแองจี้ทีวีนะคะ วันนี้นะคะพี่เคทนะคะก็จะไปออกกำลังกายที่สนามหญ้านะคะ แต่ว่าถ้าพี่เคทนะคะไปออกกำลังกายแค่คนเดียวก็จะไม่สนุกนะคะ เราก็จะมีแขกรับเชิญนะคะคือแองจี้นั่นเองนะคะ
โอ้โห มาเต็ม
นี่นะคะ
โอ้ยน่ารักมากเลยไหนยืนให้ดูหน่อยค่ะ
ยืน หมุนด้วยหมุน
โอ้ย ดูรองเท้าสิดูรองเท้าสิ
เฟี้ยว
รองเท้าสีอะไรคะเนี่ย โอ้พี่เคสล่ะ
สีขาวค่ะ
โอเคแล้วเด็กๆพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปพร้อมออกกำลังกายกันเลยไหมคะ
พร้อมค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่นะคะเราก็จะไปออกกำลังกายนะคะด้วยชุดแบบนี้นะคะ ใช่ค่ะ
เด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ท่าแรกนะคะกระโดดตบ10 ทีค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
แองจี้ แองจี้เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ว้าพี่เคล่ะ
ก็เหนื่อยอยู่นิดนึงนะคะ
สู้แองจี้ไม่ได้เลยต่อไปเรามาเริ่มท่าที่2นะคะหมุนไหล่10 ทีค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปท่าที่3ปฏิบัติ เตะขา10 ทีค่ะ 1เยี่ยมไปเลย
หนูชนะ
หมุนเอวนะคะ
ต่อไปท่าที่4หมุนเอว10 รอบปฏิบัติ
มันหมุนตัวนะ
อ้าว 1อ้าว2 3 4 5
6 7 8 9 10
เย้
ต่อไปนะคะก็จะไปวิ่งรอบสนาม
เอาวิ่งรอบสนามเหรอลูก
ไปวิ่ง
เป็นไงคะ ไอ <laughs> หิวน้ำเหรอคะ โอ้ นักแสดงเราหิวน้ำนะคะ โอ้โห หิวน้ำมากเลยค่ะให้น้ำหน่อยค่ะ โอ้ย เก่งมากอ่ะ
ตอนนี้นะคะแดด เริ่ม แดดแรงมากเลยนะคะ
นักกีฬา หิวน้ำนะคะ
เราไปเล่นต่อเลยค่ะ
<laughs> แดดร้อนไหมคะ
แดดร้อนมากเลยค่ะ
แองจี้ร้อนไหมคะ
ไม่อยาก
อุ้ยตาย <laughs> แองจี้มีโบบังอันใหญ่แล้วไง
แต่พี่เคทร้อนมากเลย นี่ค่ะพี่เคทมีหมวกอันนี้นะคะเขาบอกว่าช่วยกันแดดได้นะคะ
จริงเหรอ
เราจะลองใส่ดูนะคะ
ว้าว หมวกอะไรคะเนี่ย
เป็นหมวกแบบดีมากเลยนะคะเรานะคะก็จะวิ่งกันต่อเลยนะคะแล้วเราจะกลับมาดูนะคะว่ามันจะช่วยได้จริงหรือเปล่างั้นเดี๋ยวเราตามมาดูเลยค่ะ
วิ่งกันเลย
แองจี้ค่ะ หมวกนี้มันดีจริงๆเลยนะคะแล้วแองจี้อยากรู้ไหมคะว่าหมวกนี้พี่เคซื้อมาจากที่ไหน อยากรู้ไหมคะ พี่เคนะคะซื้อหมวกนี้นะคะมาจากร้านนี้เลยค่ะ Instagram นี้เลยนะคะ ร้านนี้นะคะมีหลากหลายสไตล์หมวกเลยนะคะแล้วก็ราคาถูกมากเลยนะคะใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ
หมุนเข่า10 ทีปฏิบัติ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เก่งมากต่อไปหมุนเอวหมุนเอวเอวอยู่ไหนเอว เอวอยู่นี่ หมุนเอว10 ทีเอา1เอา2เอา3เอา4เอา5เอา7 8 9 10
ไม่วิ่ง
เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยเลยหันมานี่เร็วหันมานี่ก่อนเร็วเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปเล่นต่อลูก
ไปเลย โอ้แองจี้มีเพื่อนวิ่งแล้วนะคะ น้องยายไหมนี่เอง โอ้โหแองจี้ดุกดิกมากเลยแองจี้ โอ้พี่นำไปแล้วนะคะ
พี่เคกับแองจี้นะคะอยากเชิญชวนทุกคนนะคะมาออกกำลังกายนะคะ เพื่อจะทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวิ่งนะคะพี่เคนะคะกับแองจี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะคะฝากเพื่อนนะคะกด
ไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ทีวีค่ะ
บ๊ายบายไปวิ่งกันต่อนะไปวิ่งไปวิ่ง
<laughs>
<laughs>
ฝากติดตามช่อง Kate and Angie TV นะคะ กดได้ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Kate and Angie TV นะคะ